สวัสดีค่ะ คลิปนี้ออกมาข้างนอกค่ะ ออกมา ช้อปปิ้ง ซื้อ ซื้อโรตีค่ะ พิซซ่าโรตีนะ กับโรตีมัตตบะ แล้วก็กำลังสั่งลาเต้อยู่นะคะ ที่ได้มาแล้วนี่คือ ชา อันนี้เป็นเจ้าใหม่นะคะ เจ้าใหม่อยู่หน้าร้านอาบัง อาบังเลี้ยงแพะ อาบังเลี้ยงแพะ ขอบคุณค่ะ นานๆจะเจอ คนอิสลามขายของแบบนี้เนาะ อาบังไปไหนอ่ะ อยู่ไหม อ๋อเหรอแล้วแพะอยู่ไหนตอนเนี้ย
บ้านหนองตะไคร้ครับ
อ๋อไว้สางสางนู้นเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่บ้านหนองโก้เลย
เอาน้องโกมาเถอะ
บ้านหนองโก้
ไม่ไปไกลจังอ่ะ
ฮะ
เอาไปเอาไปไกลจัง
ไปไว้ไว้อยู่นู่นมีคนดูเลยครับ
อ๋อ เหลือ
มาตรฐานนะอยู่นู่นนะ
เหลือกี่ตัวไม่รู้ตอนเนี้ย
เหลืออยู่ประมาณเท่าไหร่มั้งสามสี่สิบได้มั้ง
โอ้ โอเคโอเค นี่ค่ะร้านโรตีนะคะ ได้ละไปละ จะชิมออกมาแล้วค่ะ ได้โรตีมาละ โรตีมัตตบะ แล้วก็ ลาเต้ หนึ่งแก้วแล้วก็ชา ชาเขียวหนึ่งแก้ว นะคะ วันนี้ My radio is broken ไม่มีเสียงเลยค่ะวิทยุนี่ ช่างใส่ต้อง อ๋อไฟมาแล้วเมื่อกี้ไม่มีไฟอ่ะเมื่อกี้โทรหาช่างแล้วไม่มีไฟเนี่ยวันนี้มีไฟมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จอดซะหน่อยถ้างั้นนะ จอดหน้าบ้าน หน้าบ้านหน้าบ้านนายกอบตหนองสิม <laughs> อ้าว เมื่อกี้โทรหาช่างนะคะบอกว่าทำไมรถ อยู่ๆก็ วิทยุดับนะคะ ดับไม่มีไฟเลยฮะเนี่ยตอนนี้มีไฟแล้วเนี่ยเห็นไหม ก็เลยต้องเดี๋ยว เอา เมโม่ซะหน่อย โอ้กำลังกำลัง พอกับค่ะมันเหงาอ่ะนะเหงาหูนะคะไม่มีเพลงฟังนะ ก็เลยว่า โทรหาช่างสันปรากฏว่าช่างสันบอกว่า สงสัยฟิวขาด เมื่อกี้ มองไป โอ้พูดถึงข้าวแกงคำเดียว จำโค้ดกันดูโค้ดนะ เห็นไหมคะ โค้ดอะไรเนี่ย หกหนึ่งสี่สาม นะคะเดี๋ยวเดี๋ยว จอดรถก่อน จะใช้ได้ไหม นี่ค่ะโค้ด ลองกัน ไหนอะ หก หนึ่ง สี่ สาม ใช้ได้แล้ว อ่ะเดี๋ยวปิดก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเพลงเข้าแล้วเพลงลิขสิทธิ์เนาะ นี่ค่ะโอเคละ โอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไม่เข้าใจเลยเมื่อกี้ขับมาดีๆนะคะแล้วก็ดับ อยู่ในอยู่ในอำเภอนะคะ ปรากฏว่าใช้ได้แล้ว กำลังจะบอกว่าเหงาหู ไม่มี ไม่มีวิทยุฟังโอ้ใช้ได้แล้วขอบคุณนะคะ ขอบคุณใครอ่ะ <laughs> พูดถึงพี่แกนโพเพทัสนิดเดียวใช้ได้เลย <laughs> นี่ นี่ค่ะ โอ้ไปจอดอยู่ร้านร้านเราวันนี้เขาอยู่วันอาทิตย์เนาะ ก็เลยบอกว่า พ่อแกนช่วยด้วยพี่แกนช่วยด้วย เหลือเชื่อไหมล่ะ เหลือเชื่อไหมนี่วิทยุใช้ได้แล้ว <laughs> ไม่ต้องกลับมาหาช่างตอนแรกช่างนัดบอกว่า วันจันทร์เพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์นะ นี่วันอาทิตย์ใช่วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ แล้วก็ แต่ว่าพรุ่งนี้แพลนลงมาว่าไม่ซื้อของนะเมื่อกี้มีรายการซื้อของอยู่ประมาณ ของใช้ในร้านนะคะของของในร้านเนาะ ก็เลยว่า ถ้าไงเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเข้ามาอีกอยู่แล้วไม่ต้องซื้อก็ได้ จากจะเลี้ยวซ้ายเมื่อกี้จากไฟแดงนะคะตรงมาเลยค่ะไม่เลี้ยวเลย <laughs> ใช้ได้แล้วเนี่ย <laughs> นี่ เห็นไหมล่ะ
จมปองพญานาคไปจมปองพญา
นี่ <laughs> โอเคนะคะขอบคุณโพเพทัสค่ะ จริงนะใครไม่เชื่อก็ไม่รู้แหละอันนี้เราเชื่อ เพราะว่า นู่นนี่นั่น <laughs> หลายอย่างเกิดกับตัวเองนะคะเกิดกับตัวเองพอเรารู้แล้วเราก็ เอ้ย เอ้ยจะบอกว่าเป็นปาฏิหาริย์หรือบอกว่าเป็นอะไรก็ไม่รู้เนาะเนี่ยค่ะ เป็นอยู่หน้ารถนะคะ <laughs> เมื่อกี้มันดับโดยที่มันเราไม่ทำอะไรเลย ขับมาดีๆแล้วก็ฟังเพลงใช่ไหมออกจากปั๊มไปเติมน้ำมันมาเติมเติมถังมาด้วย แล้วก็ซื้อน้ำมันเก้าห้ามาด้วยไว้ขายนะคะ ปรากฏว่า ถึงโค้ง สี่แยกสี่แยกใหญ่ของอำเภอ ดับ ฟืบเฉยเอ้ยไฟไม่มีขึ้นเลย ไปร้านช่างเอาดีวนดูเทิร์นไปร้านช่างช่างก็ปิดร้านซะอีก ก็ ทำไงเนี่ยโทรหาช่างดิ ช่างบอกว่าวันนี้วันหยุดนู่นวันจันทร์ถึงจะมาวันจันทร์ก็คือพรุ่งนี้นะคะนี่วันนี้วันอาทิตย์ปรากฏว่า ทำไงอะพ่อแกน ขอบคุณโพเพทัสค่ะ